สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเอ็มเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูเอ็มจะพาเด็กๆไปออกกำลังกายค่ะ เด็กๆ พร้อมที่จะออกกำลังกายไปพร้อมๆ กับคุณครูเอ็มและเพื่อนๆไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปออกกำลังกายกันเลยค่ะ
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อย ที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็น ฉันเย็น ฉันจึงเข้ามารวมตัวกัน มาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อย ที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็น ฉันเย็น ฉันจึงเข้ามารวมตัวกัน มาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีนะคะเด็กๆ คุณครูเอ็มอยากให้เด็กๆ ออกกำลังกายกันทุกวันนะคะ เพื่อที่เด็กๆ จะได้มีร่างกายที่แข็งแรงค่ะ วันนี้คุณครูเอ็มขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
摸摸你的良心，长大的真勇。
雨，慢慢的足印。你不要生气，快看我的眼睛，哄哄你的心情，我逗你开心。